นี่ครับก็เรียบร้อย สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ดูเกมที่ผมเจอสายถ่วงเวลานะครับ และก็จะแนะนำวิธีการรับมือในการที่เราเจอสายถ่วงเวลาด้วยนะครับ ซึ่งผู้เล่นที่ชอบถ่วงเวลาต่อบอลกันหน้าประตูตัวเอง หลายๆคนก็น่าจะเจอกันมาบ้างแล้วนะครับ ที่ส่วนตัวที่ผมเจอจะมี2แบบนะครับ แบบที่1คือถ่วงเวลาเพื่อให้ตัวเองชนะนะครับ แบบที่2คือถ่วงเวลาเพื่อให้ผลออกมาเสมอ เพื่อให้เรตติ้งตัวเองเพิ่มนะครับ เข้าใจง่ายๆก็คือเห็นแรงของฝั่งตรงข้ามเยอะกว่าก็เลยถ่วงเวลาเพื่อจะให้ผลออกมาเสมอ เพื่อให้แรงตัวเองเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ ในคลิปนี้ผมก็จะยกตัวอย่างมาในแบบที่2นะครับ แบบที่2ก็คือถ่วงเวลาเพื่อผลเสมอนะครับ ในคลิปก็จะเริ่มต้นในนาทีที่15นะครับ เนื่องจากตอนแรกผมกะว่าจะเข้าไปเล่นปกติเนาะ ไม่ได้กะว่าจะอัดคลิป แต่พอเล่นไปสักพักหนึ่งรู้ตัวว่าเขากำลังถ่วงเวลาอยู่ก็เลยเพิ่งกดอัดเนาะ อย่างที่1เริ่มต้นมาถ้าเราเจอสายถ่วงเวลานะครับ ก็ให้เรากดบังคับไล่บอลทีละ2คนนะครับ ใครที่เป็นมือใหม่ที่ไล่บอลทีละ2คนไม่เป็นนะครับ ก่อนหน้านี้ผมทำคลิปสอนไปแล้วนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ในใต้คอมเมนต์นี้นะครับ พอเรากดไล่บอลทีละ2คนให้เราใช้ตัวที่เราบังคับทิศทางเอง วิ่งไล่ปิดทิศทางบอลตัวที่เขาจะส่งบอลคืนหลังให้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นผู้รักษาประตูเนาะที่เขาจะชอบส่งคืนหลังให้ ส่วนอีกตัวที่ไล่บอลอัตโนมัตินะครับ ก็ให้มันไล่บอลอัตโนมัติไปเองเนาะ มันจะเปลี่ยนตัวไล่บอลอัตโนมัติให้เราเองด้วยนะครับ ก็ในคลิปก็จะเห็นว่าผมใช้ชิลูในการวิ่งไล่ปิดตัวที่เขาจะส่งคืนหลังนะครับ จะเห็นว่าผมพยายามปิดบังไม่ให้เขาส่งกลับคืนผู้รักษาประตูนะครับ ก็พยายามไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ในจังหวะบอลที่มันต่อเนื่อง ส่วนมากที่เจอก็คือมันจะมีช่วงที่เขาส่งแป๊กนะครับ อย่างจังหวะนี้เขาหันหลังส่งบอลนะครับ มันก็เลยแป๊กนิดนึงเนาะ ขออนุญาตตัดมาแค่ช่วงที่สำคัญสำคัญนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องดูเต็มเกมให้เสียเวลาเนาะ ในครึ่งหลังนี้ผมมีโอกาสได้เคลียร์บอลนะครับ แต่ว่าผมไปพลาดตรงที่ไปแทงบอลให้ชิลูนะครับ แต่ชิลูนั้นแรงหมดไปแล้วนะครับ นี่ครับก็คือผมพยายามใช้ชิลูบังทิศทางของผู้รักษาประตูไว้ไม่ให้เขาส่งกลับได้เนาะ ก็จะเห็นว่าจังหวะนี้เขาส่งติดนะครับแต่โชคไม่ดีบอลกระเด็นออกหลังไปนะครับ ในจังหวะนี้ผมโชคดีตรงที่มันหยุดเกมได้นะครับผมก็จะเปลี่ยนเอากองหน้าออกเนาะตัวที่หมดแรงแล้วนะครับ แต่ส่วนมากที่เพื่อนๆเจอนะครับส่วนมากก็จะเป็นในรูปแบบแรกเนาะก็ในรูปแบบที่เขายิงนำเราอยู่แล้วเขาก็ถ่วงเวลาเนาะอาจจะไม่มีเวลาให้เรามาเปลี่ยนตัวแบบนี้นะครับ แต่ก็ให้เราไล่บอลแบบที่ผมบอกนะครับพยายามไล่บอลปิดทิศทางตัวที่เขาจะส่งคืนหลังนะครับหรือว่าง่ายๆก็คือพยายามบีบให้เขา ส่งบอลได้ยากขึ้นนั่นเองนะครับ ในชุดนี้ที่ผมเปลี่ยนตัวลงมาใหม่นะครับตัวนี้ผมก็จะใช้เป็นเดมเบเล่เนาะที่เป็นตัววิ่ง ไล่บังผู้รักษาประตูไว้นะครับ ในจังหวะนี้เขาเห็นว่าเดมเบเล่ตัวที่ผมบังคับอยู่ยืนอยู่หน้าประตูนะครับเขาก็เลยไม่ส่งคืนหลังเนาะก็เลยส่งไปด้านหน้านะครับ พอเขาส่งบอลขึ้นด้านหน้าเราก็จะมีโอกาสแย่งบอลเขาได้นะครับ พอเรามีการแย่งบอลเขาได้เขาก็จะเสียสมาธินะครับ ก็มาถึงจังหวะที่เรารอคอยนะครับจังหวะนี้ผมใช้เป็นกิสมันนะครับที่ไปยืนรอดักตัวที่เขาจะส่งคืนหลังนะครับ นี่ครับก็เรียบร้อย พอเรายิงประตูเขาได้เขาก็จะเริ่มบุกเราคืนเพื่อที่จะเอาประตูคืนนะครับ สรุปก็คือสิ่งที่ผมยกตัวอย่างมาแล้วก็อธิบายมาทั้งหมดนะครับก็คือให้เราวิ่งไล่บอลทีละ2คน แล้วก็พยายามวิ่งไล่ปิดมุมเพื่อที่จะไม่ให้เขาส่งบอลคืนหลังได้นั่นเองครับ ในวิธีนี้ที่ผมแนะนำมาทั้งหมดนี้นะครับ มันก็ไม่ได้รับมือได้ 100% นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะบอลและจังหวะของเกมด้วยนะครับ แต่วิธีนี้ที่ผมแนะนำมาทั้งหมด มันสามารถไปเป็นแนวทางและเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆหลายๆคนแน่นอนนะครับสามารถเอาไป ใช้ไปเป็นพื้นฐานเบื้องต้นสามารถเอาไปประยุกต์ใช้แล้วก็สามารถเอาไปทำให้มันได้ดีกว่าผมเลยด้วยซ้ำนะครับ สุดท้ายนี้ก็ไม่อยากให้เพื่อนๆนะครับ เจอกับสายถ่วงเวลานะครับ ก็มันทำให้เกมไม่สนุกเนาะแต่ถ้าเราเจอจริงๆ ก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ หรือว่าเอาวิธีนี้ไป พัฒนาหรือเอาไปประยุกต์ใช้ให้มันดีกว่านี้ลองดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ